งานไบค์ดีขอนแก่น on Tour นะคะ ปีนี้นะคะ จัดขึ้นเป็นปีแรกนะคะ
บอกเลยว่าเป็นผู้ชาย
Hey, yeah, let's see how you do under pressure. Oh, yeah, I've been wanting this forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah. Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Work with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on to the next. This up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give them a name to remember. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever.
ครับ สวัสดีครับผมบาสผู้ชงนะครับ ก็บรรยากาศคืออากาศดีมากๆครับ ต้องบอกว่าดีมากๆเลยครับ แล้วก็เส้นทางขี่นี่ก็สนุกมากๆ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ทางเรียบอย่างเดียวอะมันจะมีทาง rolling ตลอดทางเลยครับ ขอเรียนเชิญว่าปีหน้าน่าจะสนุกมากกว่านี้ครับแล้วปีนี้เป็นรู้สึกว่าเป็นปีแรกนะครับ ที่จัดงานนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นปีแรกที่ดีมากๆครับ ผมคิดว่าปีต่อๆไปเราก็จะพัฒนาขึ้นและดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับผมก็วันนี้ก็เป็นงานครั้งแรกนะครับของไบดีขอนแก่น on Tour นะครับผมก็เป็นการจัดครั้งแรกเลยของร้านไบดีขอนแก่นนะครับ ก็ประทับใจมากครับบรรยากาศก็เป็นกันเองนะครับกับ ทีมทุกทีมนะครับเรามีกัน 5 ทีมด้วยกันนะครับ 5 สีแล้วก็มีพี่ๆจากทีมชาตินะครับพี่บาสนำทีมมานะครับ มีน้องๆมาร่วมดัน <laughs> ทุกคนนะครับก็เป็นบรรยากาศที่แบบดีมากอากาศดีสุดๆเลยครับ ตอนเช้านี่หนาวมากเลยนะ ปีหน้ามาอีกแน่นอนครับ ปีนี้ผมสีเหลืองได้ที่2นะฮะปีหน้าเราต้องมาแก้ตัวใหม่นะครับ ก็หวังว่า ลูกค้าของทางร้านไบดีขอนแก่นนะครับ ปีหน้าจะมาร่วมกิจกรรมกันอีกเยอะๆนะครับ ก็ รู้สึกประทับใจมากๆ แล้วก็ปีหน้ามาร่วมอีกแน่นอนครับผมครับ
สวัสดีค่ะ มิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะหนูค่ะ
ก็วันนี้นะคะ งานปั่นที่ชัยภูมิของร้านไปดีขอนแก่นสนุกมากที่สุดเลยทางสวยเนาะ
อากาศดีมากวิวสวยที่สุดแล้วก็เส้นทางเนี่ย challenge มากๆส่นุกมากแล้วเราก็มีทีมงานมีนักกีฬาที่คอยช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเส้นทางไม่ว่าจะเป็นสีอะไรอะคือหนูรู้สึกแล้วก็รับรู้ได้ว่าทุกคนอะช่วยเหลือกันค่ะ
ใช อืม คือ exclusive มากที่ทีมชาติอะมาเป็นแม่ทีมเนาะแล้วก็ช่วยดูแลช่วยดันนะคะ
ใช่
ตลอดทางคือสนุกมากๆค่ะ
ใช่ค่ะนอกเหนือจากนี้แล้วอะค่ะก็คือทีมงานนะคะก็ช่วยดูแลเรื่องรถเรื่องสถานที่คือตรงเนี้ยเรา happy ที่สุดเนาะ
รู้สึกปลอดภัยค่ะ
ใช่ค่ะ
อยากมาอีก
ใช่แล้วก็ของรางวัลเยอะมากคือแบบได้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็มาวันเนี้ยเราก็ได้อีกแล้วก็มีความโชคดีตรงที่ว่าทีมเราอะได้ที่หนึ่ง
เยอะมาก ใช่ ได้ที่หนึ่ง
พอได้ที่หนึ่งปุ๊บเงินรางวัลเยอะมากค่ะอยากให้จัดอีกบ่อยๆเนาะ
ขอมาอีกนะคะ
เย้
ขอบคุณมากค่ะ
บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ